สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนกนะคะ หน่วยหินดินทรายนะคะ วันนี้นะคะเกมการศึกษาของเรานะคะ ก็คือเกมแบบรูปอนุกรมค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเล่นกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ กิจกรรม เกมเรียงลำดับแบบรูปอนุกรม หน่วยหินดินทรายนะคะ วิธีการเล่นเกมเรียงลำดับแบบรูปอนุกรม 1. ให้เด็กๆสังเกตชุดรูปภาพอนุกรมที่คุณครูกำหนดให้นะคะ 2. ช่วยกันสังเกตว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรบ้าง 3. จากนั้นให้เด็กๆเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องมา1ตัวเลือก แล้วไปดูคำตอบที่ถูกต้องกัน ไปเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ เด็กๆคิดว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรคะ เด็กๆเห็นไหมคะ มีรูปก้อนหิน มีรูปอะไรคะ ดินใช่ไหมคะ แล้วก็ก้อนหิน แล้วก็ดิน แล้วเด็กๆว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรคะ ข้อที่1คือดิน ข้อที่2คือก้อนหิน ข้อที่3คือตอไม้ค่ะ เด็กๆว่าคำตอบข้อไหนคะ เฉลยนะคะ ข้อที่2นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ เด็กๆคิดว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรคะ มีดิน แล้วก็มีทะเลทราย แล้วก็มีถ้ำ มีดิน มีทะเลทราย แล้วก็มีอะไรนะ ตัวเลือกที่1ก็คือ ทะเลทราย ตัวเลือกที่2ก็คือดิน ตัวเลือกที่3ก็คือ ถ้ำ เด็กๆว่าภาพต่อไปนะคะ ข้างบนนะลูกนะ แถวข้างบนนะ เด็กๆว่าจะเป็นภาพอะไรนะ ครูนกเฉลยเลยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือภาพที่3นั่นเองค่ะมีดิน แล้วก็ทะเลทรายแล้วก็ถ้ำดินทะเลทรายแล้วก็ต้องเป็นถ้ำค่ะโอเค ข้อที่3นะคะเด็กๆคิดว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อ้าวมีของเล่นที่เล่นทรายแล้วก็มีบ่อน้ำแล้วก็มีต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโต มีของเล่นที่เล่นทรายแล้วก็บ่อน้ำตัวเลือกที่1ก็คือ ต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโตตัวเลือกที่2ก็คือบ่อน้ำตัวเลือกที่3ก็คือของเล่นที่เล่นชายหาดนะคะเด็กๆว่าตัวเลือกไหนถูกต้องคะ ครูนกเฉลยเลยนะคะ ตัวเลือกที่1นั่นเองค่ะมีของเล่นที่เล่นทะเลทรายแล้วก็มีบ่อน้ำแล้วก็มีต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโตมีของเล่นที่เล่นทะเลทรายแล้วก็มีบ่อน้ำแล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือมีต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโตค่ะ ข้อที่4นะคะเด็กๆคิดว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรคะ มีภาพดินมีภาพหิน มีภาพอะไรคะ ก่อกองทรายใช่ไหมคะแล้วก็ภาพอะไรอีกนะก้อนหิน แล้วก็ ดินแล้วก็หิน แล้วภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรคะตัวเลือกที่1คือ เจดีย์ทรายใช่ไหมคะแล้วก็ก้อนหินที่มี ต้นไม้กำลังเจริญเติบโตแล้วก็มีก้อนหินเด็กๆว่าจะเป็นอะไรนะ อ้าวงั้นคุณนกเฉลยเลยนะคะ ตัวเลือกที่1นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะข้อที่5นะคะเด็กๆคิดว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรคะ บ้าน เด็กเล่นทราย แล้วก็เด็กเล่นที่ชายหาดบ้านเด็กเล่นทรายแล้วก็เด็กเล่นที่ชายหาด ตัวเลือกที่1นะคะ เด็กเล่นที่ ทรายใช่ไหมคะแล้วตัวเลือกที่2ก็เด็กเล่นที่ชายหาดตัวเลือกที่3ก็บ้านเด็กๆว่าตัวเลือกไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือบ้านนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณนกฝึกให้เด็กๆสังเกตนะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ